สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันว่าวันนี้ทั้ง 7 วันจะต้องซื้อเลขอะไร แล้ววันนี้ถ้าแก้วเสร็จงานเร็ว เดี๋ยวจะทำแนวทางหรือไลฟ์สดของเราให้นะคะ พอดีเดี๋ยววันนี้จะต้องไปเดินทางทำพาสปอร์ตกับลูก ก็เลยเดี๋ยวกะว่าก่อนออกจากบ้านจะไปแวะไปปล่อยปลา แต่ว่า ใส่บาตรเนี่ยฝากแม่ไปแล้วเมื่อเช้าฝากตังปัจจัยทำบุญไปแล้วนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนแล้วกันนะคะ วันอาทิตย์กับวันจันทร์ให้ซื้อเลขการทำงานนะคะ ถ้าใครเป็นพนักงานออฟฟิศก็ง่ายเลย ก็ซื้อรหัสพนักงานวันเริ่มต้นการทำงานหรือเงินเดือนปัจจุบันก็ได้ แต่ถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ลองซื้อเลขเกี่ยวกับ เขาเรียกนะเลขการทำงานก็คือพวก ถ้าเป็นพ่อค้าเนาะก็ซื้อเลขบัญชีรับโอน โอนเงินฝากเงินของเราก็ได้ค่ะ ส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรัก คนรักใครที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาได้เลย เขาจะให้โชคให้ลาภพวกคุณนะคะ แล้วก็วันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ วันศุกร์ก็เช่นกัน พุธกับศุกร์เนี่ยให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ ซื้อผลรวมเลขมือถือ หรือซื้อเลขท้ายเบอร์มือถือก็ได้นะคะ ลองดูลองเสี่ยงโชคดูค่ะ และวันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ย้ำวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ แต่ถ้าคุณแม่เสียชีวิตแล้วซื้อปีพศที่ท่านเสียชีวิต หรืออายุท่านตอนเสียชีวิตนะคะ แต่ถ้าท่านยังอยู่ลองถามว่าท่านชอบเลขอะไรก็ได้ค่ะ ส่วนวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ วันนี้ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภนะคะ ลองดู ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยนะคะ ตอนนี้แก้วได้ยุบห้องไปแล้ว เปลี่ยนเป็นหมอแก้วกลุ่มพรีเมียมหมอแก้วนะคะ ไปดูได้เลย ใครที่อยู่ในกลุ่มพรีเมียมหมอแก้วเนี่ย ตอนนี้ก็มีอยู่2กลุ่ม แต่คิดว่ามันต้องมีกลุ่ม3แน่เลย ก็จะเป็นกลุ่มที่ชอบแนวทางเหมือนกันนะ อันเนี้ยใครที่เข้ามาในกลุ่มแล้วไปดูโน้ตกลุ่มได้เลย เพราะว่าวางแนวทางของออมสินกับรัฐบาลเอาไว้แล้วนะคะ ไปดูได้เลยนะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ